โอ้ ว้าย ละใครตีมังกร เอาละค่ะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม LeagueofLegends แล้วนะคะ มีคนอยากให้ทำการไขสอนไขโอเคไหม คือตอนนี้เรากำลังแบบงงอยู่ว่าฉันเป็นกระเทยฉันไม่มีทริคอะไรแบบเนี้ยจะสอนยังไงอ่ะทุกคนเราก็มาที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็เลือกไปที่คีย์ลัดนะคะ เราเลื่อนลงมานะคะ ตรงที่คำว่าการเคลื่อนไหวของผู้เล่นนะคะเล่นรอเรือเวอร์ <laughs> ก็คือการที่เราเนี่ยปรับคำว่าสั่งเดินพร้อมโจมตีเนี่ยเป็นปุ่ม A นะคะ เพราะว่าเวลา A นะคะมันจะตี
This warmth in us is but a fading ember.
ให้นะคะเดี๋ยวเราเอา dummy อยู่ไหนอะลูกอ่ะนี่นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาใครก็อย่างเงี้ยทุกคน แต่ถ้าเรากดลงพื้นมันจะเหมือนแบบ feel random เราไม่ได้เล็งตัวนี้ สมมุติเราจะเล็งตัวนี้ใช่ไหม แต่พอเรากดลงพื้น มันก็จะไปเล็งอีกตัวให้ หรือว่าอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ ยทุกคนเวลา
Our kind are few, so we must kill many.
kite นะคะพยายาม เดินไปด้วยกด A แล้วก็เล็งตัวละครที่เราจะเล็งอย่างเงี้ย เนี่ยอ่ะเล็งตัวที่เราจะเล็ง ตอนแรกๆนะคะ อาจจะมีการฝึกยากนิดนึงนะ แล้วก็อีกการ
Sweet culmination.
kite ง่ายนะคะ เวลากด skill เราเลือกแบบ quick หรอ quick cast ทั้งหมดหรอ ปล่อยไปเลยนะคะ ไม่ต้องเล็งอะไรมาก อันนี้แล้วแต่ความถนัดของคนนะ แต่เราแบบปล่อยไปเลย เพราะว่าเราชินแล้วกับ
Torn from the sky to burn in black steel.
อะไรนะระยะ ของ skill อะไรอย่างเงี้ยทุกคนการฝึก kite อ่ะค่อนข้างที่จะยากนะคะสำหรับเรายัง kite ไม่เก่งเลย แต่ถ้าทุกคนบอกว่า kite เก่งก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ แต่ก็เนี่ยนะคะ เวลา kite ก็คือกด A นะคะ กดวิ่งวิ่งวิ่งไปไหนก็ได้แล้วก็ A ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้เพราะใส่พื้นใช่ไหมถ้าใส่พื้นมัน
See the flora yearning for stolen sun.
จะแบบมันจะเลือกเนี่ยเราเล็งตัวเนี้ยอ่ะไม่เห็นเล็งอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นตีตัวนี้ล่ะเพราะเราแบบติดลงพื้นนะคะ เวลา kite อ่ะพยายามกดที่ตัวละครนะคะ อย่ากดที่พื้นอาจจะฝึกยากนิดนึง แต่ก็ แลกด้วยกับความพยายามของแต่ละคนเนาะ
'Tis cold finding warmth only from within.
เดี๋ยวไปดู gameplay เลยว่า Sivir เนี่ยเล่นยังไงให้จึ้งจิตจึ้งใจนะคะ ก่อนรับชมนะคะ ทุกคนสามารถ donate chroma สีนี้ให้เราได้นะคะ นี่ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของ Warkyrie นะคะ ก่อนรับชมมีข่าวประกาศจากในวังณวันที่ 7-7 ธันวาคม อาจจะมีการลงคลิป skin ใหม่ล่าช้านะคะสำหรับเกม LeagueofLegends หรือว่าเป็นคลิปของ TFT คลิปอาจจะไม่ตาม patch note ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เรามี plan ที่ต้องไปซ้อมและรับปริญญาที่มหาลัยกรุงเทพยังไงเราจะรีบกลับมาทำคอนเทนต์นะคะ ก็ฝากติดตามและ support นะคะดาราสาวเรียนจบแล้วนะคะ เราไปชมคลิปกันต่อได้เลยค่ะ อ่ะทุกคนไปอยู่ในเกมแล้วนะคะพบกับช่องของ Warkyrie นะ มาเล่น Sivir ขายยังไงให้จึ้งๆเนาะ มาเลย mid lane เป็นตัวนี้หรอ เราก็เจอใครอ่ะเจอเอสเรียวกับแองโอเคได้อยู่ เวลาโกสามตัว โกสามไปเลยตึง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  ตึงตึง เป็น skin legendary นะคะทุกคนเราไม่คิดว่าสวยหรือยังเอางี้ บอกก่อนว่าหนูสวยหรือยัง เหวี่ยงเหวี่ยงเวอร์เหวี่ยงยี่ฮืออ่ะเดี๋ยวมาดูท่า warp
Morrow, dear friend.
โอ้
Anew.
สวยกี่โมงเราอยู่กับไมโลเนาะ อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่นะวายกระเทยเกือบขีด
Wayward rage, endless.
ไว้กดฮิวเลยเหรอลูกไว้หนูกดฮิวเลยเหรอลูกแค่นี้หนูกดฮิวเลยเหรอเวลาใครนะคะทุกคนคลิกขวา A คลิกซ้ายคลิกขวา A คลิกซ้ายนะ จำทริคง่ายๆนะคลิกขวา A คลิกซ้ายคลิกขวา A คลิกซ้าย
Gold to a dying world?
ทำไมมันมีเลือดเยอะจังวะ มันกินเลือดอะไรขนมเหรอ อีดอกกินอะไรขนาดนั้น
Golden.
หายไปไหนไม่รู้ว่ะ
Thy light is known.
อีควายเจอกู อยู่ๆกับเปรี้ยว W ไม่มีแฟดไม่มี
Release thy war.
กวาบกลับค่ะ วิ2,300เงินเยอะเวอร์ทุกคนเราจะออกเป็น Statikk หรือออกอันนี้ก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราออกอันนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้น Statikk ก็ได้ ออกอันนี้เสร็จแล้วก็ขึ้น นาวาริแล้วก็ Statikk ชิ้นต่อไปก็ได้นะคะไว้เคลียร์ creep เนาะถ้าเราไม่เจอตัวที่แบบ poke เยอะๆนะทุกคนสำหรับ Sivir นะถ้าเราเจอตัว poke เวทเยอะๆอย่างเงี้ยออก Statikk มาเคลียร์ creep ดีกว่าแต่ถ้าแบบเนี่ยเราเจอตัวแบบที่เราสามารถสู้ไหวอะไรอย่างเงี้ยเจอตัวแทงด้วยก็ออกเป็น คาเคนไปเลย อีตูดบ้านกูค่ะ อุ้ย อย่ามั่นให้มันมากมึงอ่ะอีดอก เลิศเลิศเลิศอุ้ยเลิศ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  เลิศ
I don't care Boston. I don't care USA. You know, I care just my life. If you not happy, don't care.
หนีไปไหนมึงอะ หนีไปไหนคะอู้หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน ไว้อีนั่นหายอะ
In thy shade.
อะไรคะอะไรคะมึงอะอะไรคะ อะไรคะ อู้เกือบตายอีดอก น่าจะติดเลสตายนะเมื่อกี้ นี่ W กูไอ E กูมีประโยชน์ค่ะ
Their bones.
แรงฉันบอกเลยว่าแรงมากทุกคน
In your debt.
แล้วยิ่งไมโลมาช่วยบัฟนะยิ่งแรงเข้าไปอีก ได้มังกรละมั้ง เราได้แล้วนะคะทุกคน เนี่ยเราสามารถขายอันนี้แล้วเราก็ได้อันนี้ละเนี่ยครบละ <laughs> ของแบบฟูลแล้วแป๊บเดียวก็ได้แล้วอะไรเงี้ยทุกคนเร็วไหมต่อไปนะคะเอาเป็นนี่เลยนาวารินะคะจะทำให้เนี่ย skill เราแรงขึ้นนะคะความเสียหายจะขึ้นอยู่กับ critical นะคะ แล้วก็ตีและลด cooldown ด้วยเพราะว่าชีใช้ mana ค่อนข้างเยอะ
Slaying a witch is payment.
ในการ ทำ combo ใครเรื่อยๆนะ เอาอีตุดนี่มันเกินไปปะ
That looked expensive.
โอ้ใช้ทุกอย่างเลยอ่ะ อุ๊ย ว้าย โอ้โห เอ็ดเลียวคือกลัวมาก คือกลัวอะไรขนาดนั้นนะแม่ กลัวกูสุดขีดเลยนะ เอาจริงๆชีกลัวกูมากเลยนะ ทั้งแฟดทั้งฮิวทั้งทุกอย่างอีดอก
Gods come and go, but gold remains.
นี่อีควายหลายรอบแล้วมึงอ่ะอีดอก แล้วมึงมาเดอกูแล้วมึงมาเดอกู
Plunged into shadow, a fate I know well.
แล้วกูตีสั้นมากอีดอกเหวี่ยงสั้นมาก
Has destroyed a turret.
กระเทยงงเลยเมื่อกี้
You know nothing of this fight.
ไปไหนอะว้ายดับฟินิมา ว้าย อุ๊ย อีเหี้ยออกเวท มาแล้วค่ะทุกคนอีดอกทำไมกูตาย ตายไม่หยุด เก่งแต่หนีพวกเหี้ย ตัวกูอะเป็น ulti ที่แบบโคตรวิ่งช้าอีดอก ตัดภาพไปที่ skill อูเดียอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ไวมาก โอ้โห ว้าย ละไข่ตีมังกร นี่กูแย่งบัฟเลยไม่สนใจแล้ว
Ah, the apple.
เมื่อกี้ใครมันเป็นสกิดมังกรไหนบอกกูดิ โอ้แรงมากมึงคือเวอร์เกินนะเอ็กโคอ่ะอีดอก damage แบบ อ๋อเลยเห็นป้ากูอ่ะอีดอกกูไม่คิดว่าแบบ ulti มันจะแรงขนาดนั้นนะอีดอก วาย โอ้โห โอ้ยไม่เอากูกลัวว่ะอีดอก เยโคอยู่แถวไหนว้ายนั่นไงมาละ มาเสร็จกู โห มึงมันแรงมากแรงแบบ โอ้โหนี่มันเอโคนี่ว่า โอ้โห กูจะตายอีดอก ไม่ละทีมกูไล่เวอร์ ตายหมด อีดอกวาย triple kill เวอร์มาช่วยเพื่อนหรือมาลาดก็ไม่รู้
Glorious sun-kissed gold.
อีสัตว์ เยโคเนี่ยมันหลายรอบแล้วอีดอก GG ค่ะทุกคนใครแบบตัวแม่อะ <laughs> เย้ GG ทุกคนคิดว่าให้ใครดีนี่ ให้ซับเล่นดีมากๆนะคะ โอ้ได้เอสโอโอ้ไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำเพราะว่าแบบ ตายให้กับเอ็กโคไปเยอะมาก นี่ damage ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Sivir นะคะ แล้วก็บอกทุกคนด้วยว่า วันที่ 7 ถึงวันที่ 17 เป็นเวลา 10 วันนะคะที่ช่องของเราจะไม่อยู่นะ แต่มีคลิปให้ลงไว้นะคะใครอยากดูทิปทีนะคะ ก็จิ้มลิงก์มาได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ คือเราจะไม่อยู่ 10 วันนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปซ้อมแล้วก็รับปริญญาที่มหาลัยกรุงเทพนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ คนที่ขอคลิปมาคลิปนู้นคลิปนี้ก็พยายามทำให้นะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะสำหรับในการรอเนาะเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย